อ่า อันนี้อันคลิปที่สองนะครับ เป็นนี้เป็นตัวซาบะ ตัวนี้จะเป็น ผัดซีอิ๊วไก่นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห น่ากินมาก ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นข้าวผัดไข่ นี่ก็เบคอนนะครับ เบคอนแท้ๆ อันนี้ไส้กรอก นี่ก็ไส้กรอกนะครับ นี่นะครับ ออเดอร์ สามารถออเดอร์
เป็นเป็นผู้หญิงก็สร้างเป็นพอ
นี่นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจ อันนี้เป็นซาลาเปาไส้ครีมนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมต้องจัดมั่งแล้วนะครับ อันนี้เป็นซาลาเปา ส่วนอันนี้คือฮะเก๋า โอ้โห ชิ้นโตๆ